สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ผมจะมาสอนรับเหรียญตาโทเค็นธรรมดาของ Event The Hunt Mega Edition นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Metro Life นั่นเองนะครับ วิธีการทำเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลย เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรามาที่ป้าย The Hunt ตรงนี้นะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วให้เรากด E ตรงกระดาษนะครับ จากนั้นให้เรากด Go to ปุ่มสีเหลืองนะครับ เมื่อกดแล้วมันจะขึ้นลูกศรแบบนี้ให้เรามากด E ตรงจักรยาน หลังจากนั้นให้เรากด E ที่จักรยานอีกรอบและให้ทุกคนปั่นจักรยานตามลูกศรมาเลยนะครับ และเมื่อเราปั่นมาถึงตรงนี้แล้วให้เรากด E ที่กล้องนะครับ จากนั้นให้เรากด Photo หรือรูปกล้องถ่ายรูปที่อยู่ทางด้านขวานะครับ ให้กดคลิกไปหนึ่งที จากนั้นให้เรากด Complete ที่เป็นรูปติ๊กถูกที่อยู่ด้านล่างขวา หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มสีเหลือง next location นะครับ เมื่อกดแล้วก็ให้ปั่นตามลูกศรเหมือนเดิมนะครับทำแบบนี้ทั้งหมด 6 ที่นะ เมื่อเราทำครบ 6 ที่แล้วนะครับ ให้เรากลับไปยังจุดเกิดของเรานะครับ เมื่อเรากลับมาจุดเกิดของเราแล้ว ให้เรามาคุยกับกระต่ายตรงนี้นะครับ กด E คุยกับกระต่าย หลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม Claim Reward ที่เป็นปุ่มสีฟ้าด้านล่างนะครับ เมื่อเรากดคลิกไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวเหรียญตามาแบบนี้เลยนะครับนะ ก็สำหรับวิธีการรับโทเค็นใน map Metro Life ก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye เหลือโทเค็นธรรมดา map สุดท้ายแล้ว